ครับวันนี้มาอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว จังหวัดกาญจนบุรีพร้อมบรรยากาศฝนตกซึ่ง เมื่อวานก็ไม่ตก เมื่อวานซืนก็ไม่ตก พอวันที่กูหยุดเท่านั้นแหละ แม่งตก เอ้ยไม่เรียกว่าหยุดเว้ยเรียกว่าพักไปครับ ด้วยทางที่เปียกน้ำฝนกับแบต สิบสามเปอร์เซ็นต์ ดูว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน อืม ด้านหลัง หลัง อันนี้นะครับ เขาจะเป็นร้านขายพวกกิฟต์ช็อป เป็น ของที่ระลึกอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ขนม แล้วก็คิดว่าไม่แพงนะ ดูจากราคา อันนั้นน่าจะเป็นแพอาหาร อันนั้นก็เป็นร้านอาหารนะครับ River Square ฝั่งนี้ ก็คิดว่าใช่แหละ ห้องน้ำอยู่ด้านนี้ แต่ฝั่งนี้ไฮโซมาก นะครับ รีบไปก่อนแบตหมด
수영장 문을 닫았어요. 수영장에다 맥주 다 던져놓고.
การรีวิวแบบรวบรัดให้ทัน สิบสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนตอนเด็กจะเคยมาทีนะครับ กลัวชิบหายเลย เฮ้ย สลาย ครับผม สลายอะไรสักอย่างหนึ่ง ฝั่งนั้นเป็นวัด อะไรก็ไม่รู้ ที่มีเจ้าแม่กวนอิม น่าจะใช่นะ ตั้งอยู่ นี่แพอย่างหรูหราไฮโซ มันเสน่ห์ของมันก็น่าจะอยู่ที่น้ำนะครับ มันใสมาก เขาดูแลดีนะครับ มันอยู่มานานแล้วโครงสร้างมัน ก็คงเป็นสนิมแหละ แต่ก็มองไม่ออก งบประมาณทาสีไม่อั้น <laughs> เป็นรางรถไฟระบบสองขนาด สายคู่ ผมไม่รู้ประวัติแล้วฮะ ไม่ได้ศึกษาเลย อีกมุมหนึ่ง นี่ มุมนี้สวย ชิม ค่อยๆแพน ชื่อ ตอนนี้น้ำเข้ามือถือนะครับ อ่า นั่นพี่ทำสงครามนะครับผม เมื่อกี้ถามพี่ที่เขาอยู่ตรงนั้นว่ามันเสียเงินค่าเข้าไหม เขาตอบได้ดีมากครับ อาจจะ แล้วมันเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ ไม่ทราบเหมือนกันครับ พี่เพิ่งมา <laughs> ไปครับ ไปดูฝั่งนู้นกัน หวังว่าจะทันแบตหมด จริงๆผมกะมาถ่ายรูปด้วย แต่สภาพอากาศมันเป็นซะอย่างนี้ ผมไม่เอากล้องมาเสี่ยงหรอกยังเป็นหมอนไม้อยู่นะครับ หมอนไม้และหมุดเหล็ก ให้ดูมุมเช็คมุมให้ตลอด <laughs> เฮ้ย ผมว่าฝั่งนี้สวยป่ะนะ แต่ค่าขึ้นแพคงจะแพงน่าดูอะผมชอบนะวิวลักษณะนี้ ทางรถไฟเหนือต้นไม้ นี่ครับ ไม่รู้ว่าชาติไหน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชาติไทย <laughs>